พระเอกเพิ่นมาเลยพี่น้องเลยเฮ็ดกับข้าวแล้วพอดี เอ้ยลูดอย่านั่งถ่ายอยู่เพิ่นว่าเลยเนาะแม่นเนาะ
สิมาแกงหยัง
เห็นเพิ่นประกาศอยู่ ให้ชาวนางเพิ่นก็ต้มหอยถ่ายอยู่
อืมลืมไปได้อ่ะไปเบิ่งบ่
แล้วเราไปเบิ่งเด้อ
นะ เอาหอยโทษโทษมาแล้วกินหอยได้
อืมทำไมเรากินหอยแล้ว <laughs> ขาดหอย
เราเห็นว่าเราขาดหอยกันแล้วเนาะ ขาดหอยกันยัง
เราขาดหอยวะ จังแม่เราขาดบ่ขาดเราอาจจะมีตัวตนชื่อจ้า บอกแล้ว
งามบ้า งามอยู่ อันก็ไม่ได้ว่ะ
ลมหนาวลมผ่าคักไง
อยากมาหนาแล้วหอย
เฮ้ยป่าไปต้อนรับแล้วนะ โอ้ยเป็นพระเอกชมมารอด
เราถ่ายดิ
ชมมารอดถ่ายโดนดีๆดิเพื่อมันจะเปิดตัว
กันอย่างไร
มาทางนี้บ่ มายาย ยายพูดไปพูดมัน
ปันกันแบบนี้
ปันกันมันในไทยตัวได้ของเฮาตัวได้ของ คนไทย มีทั้งของคนไทยของคนลาวแล้วอยู่นี่
ฉันของคนไทยหลายคนจ้ะ
ของคนไทยหลายกว่า อันนี้ก็ของคนไทย นี่ก็ของคนไทย นี่ก็ของคนไทยโอ้ยอันนี้ของคนลาว นี่ก็คนไทย
ใช่ แสดงว่าคนลาวไม่ได้กินอย่างเลย
เนาะ โอ้ยคนลาวเหลือเฮ็ด
คนลาวเดือแต่เฮ็ดบาทนี่พี่น้องเอ้ย
คนไทยก็มีแต่ซีนแต่นาง
โอ้ยอย่าเพิ่งใจ
โอ้
อ๋อแม่งจากคนยังชาตัวนี้
ไม่เคยเด้นี่
ของคนยังตัวนี้
ของฝากของวอทูน
อ่า
บ่าวลาว
อืมนี่เราก็
ฮะ
ฝากมาไทย
ฝากมาเลยเด้
อ่า <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่าวลาว
อ๋อลาวดิ
แม่
เลย
นางบ่
ของ
บัดเรา
สงสาร
ฝากจากฝั่งไทย
บัดเราลงมาบอกเราเด้อน่ะบักดังชื่อเครื่องไปเตรียมไปให้เพิ่นอยู่
ไป
บัดเราสิลงหั่นนะมื้ออื่นว่า
อันนี้
เดี๋ยวไปให้ลาวบ่น่ะ
ลงตอนไหน
เออ
เออเราเร็ว
ฝากบอกเพิ่นแน่ลงตอนไหนสอบถามเราแน่เด้อ
เออเออเดี๋ยวสิเอาไปเดี๋ยวเตรียมก่อน
เออเออ
โดยโดยโดย
ใจกับใจ
เอาพี่น้องเลยเนาะก่อนอื่นกะ ทักทายสบายดี
ได้ของฝาก
พี่น้องเลยเนาะสบายดีสวัสดี
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเลย
พี่น้องเบิดสุขุสุคน ไปส่งลูกสาวแล้วก็ ไปตลาดพี่น้องเลยซื้อข้าวของ ฝากไปให้
ปลั๊กไฟเราหันจ้ะ
บ่าวลาวบ่าวลาวสาวไทยเพราะว่าเห็นแม่น้องไอติมว่าลูกจ้างเพิ่นมาต่อพาสปอร์ตก็เลยมาลาวเนาะเราก็หาแล้วมาฮอดแล้ว <laughs> มาฮอดแล้วฝากขนมมาให้
ฝากขนมมาตอดนึก
เอออันนี้คือของเพิ่นฝากมาอันนี้คือของเฮาฝากไป
อืม
เจ้ากันวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งของเราก่อนพี่น้องเลย
คำคำมันเป็นตา
ว่ามันคุ้มค่าอยู่ว่ะติ
ว่ามันคุ้มค่าบ่คันว่ามันบ่คุ้มค่านี่เฮาดึงอ
มาพอ ดึงออกแล้วเนาะ
<laughs> เออ
อกกันนี่นะ เอาเบิ่งเอาเด้อบ่าวลาว
เออมาทางออกมาเลย
บ่ก็สิว่านี่ให้ข่อยซื้อของได้บ่ฝากเงินมา
อ๋อ น่ะคุ้มเลย
ก็
ให้ปึ๊บ อู้ปลั๊กไฟ
อืม
พอเราเห็นเรามาชุดก่อนน่ะญาติกันเสียบปลั๊กพี่น้องเอ้ยบ่มีปลั๊ก
อืมได้ปักแล้วจุ๊บ
ได้ปลั๊กแล้วบาทนี่
ได้ปัก
เออ
ฮอดเด้
แล้ว ลุงเนี่ยลุงชื่อว่าอะไรล่ะลุงชื่อปักหายแล
อบ่าวลาว
ใหม่แล้วก็ต่อ
้ว
เฮ้ยอะดูดมือเฉย
ใหม่แล้วก็ต่ออยู่ติ
ได้ปักใหม่แล้วใช่หรอ
เพิ่นมาช่วงนั้นกับสาวนางกับมาบ่าวลาวกับมาโดดญาติกันปลั๊ก
เปิดเห็นมันนั่นอะไรไฟใหม่เลยไฟใหม่ปักมันหรอได้ชื่อมาให้เลย
ไฟจนไหม้ เออมันช็อต ไฟ
อ่าได้ปักไฟให้
ยังใส่ตัวนี้
ปลานลาน
คือขนมน้ำห่านก็แท้จะเอาชื่อน้ำห่านข่อยไปจัดหรอกโย
มาแต่ภาคใต้กัน
เออหนุ่มมาจะฟังไทยคือน้ำห่านข่อยแท้ดิ
เอายามันแนบเป็นของไทยวะ
แม่นบ่ อื
อืมข่าวมาแต่ไทยพุติ
มเอา ได้ขนมสองห่อปลั๊กไฟอันหนึงพี่น้องเลย อันนี้เขาก็ดึงออกจาก เบิ่งแนวนี้ เอ้าบางชีมีอย่างแน่พี่น้องเลยเนาะ
บ่คุ้มบ่คุ้มติ
อันนี้เป็นของอาหารเขาเองอันนี้ เฮ็ดเฮ็ดยังเฮ็ดยังพอเดินเฮ็ดนางฟ้า
นางฟ้า
เฮ็ดนางฟ้า
ก็ดำเนี่ย
มันได้แหล่ที่ได้คอยว่าจังจังอันนะทรงสีแซ่บกว่าเฮ็ดสีขาวนะ
ดอกแหล่เนาะ ดอกแหล่
ซาคิด
มีดได้ไง
สี่สิบพัน
เออลืมเอามา
นี่
สี่สิบพันกับประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่
ยังพอร้อยครับ
มฮอตร้อย
เจ็ดแปดสิบ
สี่สิบพันประมาณแปดสิบบาท แปดสิบบาท แต่กาที่ที่จังของเฮาเนาะของเฮามีแต่พักแต่หญ้า นี่
กินผักกินหญ้าที่มาให้น้องกิน
เออเฮากิน ที่ไหนให้น้องกินเนี่ยจุกน่ะป้าซื้อนี่มาให้เจ้าดอก
อืม
อันติดติดเพราะว่าเพิ่นเป็นวัดเด้
กินนี่บ่ดีกว่า
เด้บัตเตอร์เพิ่นจักว่าประตูสิมาเพิ่นก็เลยซื้อตัวนี้มา
เอาแนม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 มาเจออย่าว่าสิเลย
หอยเรือ
โลละแสนกับประมาณ
อืม
ร้อย
โลหนึ่งบ่นี่
ร้อยปลาย หลายปะ
เออหลายอยู่
หอยเดือพี่น้องเอ้ยเนาะเคยกินบ่พี่น้องฝั่งไทย
อ่ะ
หอยเดือ ประมาณร้อยห้าสิบได้ปะ
มานั่นแหละ
อืมประมาณนั่นแหละพี่น้องร้อยห้าสิบปัตเตอร์ว่าพอตู้มาก็เลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อันนั้นก็เลยซื้อถ่าเราจากเราสิมาจากมุงเนี่ยอันนี้ก็สิหนึ่งพักถ่าเราพร้อม
อืม
นะอันนี้เป็นหมักพริกหมักพายอันนี้นั่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปเฮ็ด
ยังไม่ได้จูไฟใช่
หมักคดีพอค่าเฮ็ดให้งูเอ้าถูกก็ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งของฝากจากไปฟังไทยก่อนพี่น้องเลยเนาะ มีอย่างแน่ อืมนี่เด้อแท็กซี่ไปฮอดบ่ฮอดได้พี่น้องเพราะว่าเห็นพี่น้องหลายคนเพิ่นเอา พวกนี้ข้ามฝั่งไทยแหละเพิ่นว่าอยากอ่าตมเพิ่นอยากกักไว้เนาะ แต่ว่าคันว่าเล็ก
แต่เพิ่นบ่ตรวจแล้ว
ไอ้ที่เอาลงไป
น้อยนี่
ก็แล้ว
เมื่อนั้นได้ได้เอาลงไปลายอยู่บ่เห็นเพิ่นว่าว่ากินข้าวกับนางเข้มเพิ่นมาได้มันจ่อยเพิ่น
อืมอืมอืม คันว่าเอาไปเล็กน้อยซ้ำนี่บ่เป็นหยังแต่แบบพวกเอาไปขายนะแบบใส่เป็นกระสอบใหญ่ๆนะ
อืม
แต่ข้ามไปขายให้คนอยู่ฝั่งนั่นน่ะนะแต่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาข้าม
นี่ได้อยู่แล้วว่าเนาะบ่อยากเลยเนาะ
เฮาก็เออคือเฮาเนี่ยเอาไปพอกินนี่ซ้ำนี่ เป็นนางเข้มพี่น้องเอ้ย นางเข้มกินสิ้นข้าวบดกินหยังข้าวย่างกินหยัง
กินชิ้นข้าวย่างกินนางข้าวเบิด
เออกินกินสิ้นข้าวย่าง กินสิ้นข้าวบดจ้ะปะกินหนังข้าวย่างกินสิ้นข้าวบด
กินชิ้นข้าวย่างกินนางข้าวเบิด
ข่าว
เออ
แต่บ่
เบิดก่อนนางวะ
อันนี้มันหยาบเด้
กินสิ้นเออเออแม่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 กินสิ้นข้าวย่างกินหนังข้าวบดเออฉันได้เนาะว้าว
อ่า
นี่เด้ข้าวย่างกัน
มันสิมี มันสิมีหมูกับ กับเนื้ออันเจ้าบอกว่าหมูเจ้าบ่กินเนื้อบ่กินหมูบ่คือบ่กินเนื้อ
<laughs> แม่นกินมีหลายคนเด้บางคนก็กินหมูกินเนื้อ
ลืมได้บ่นี่เตย
มันก็คือกันนะ
คือกันเด้เนาะ อันนี้เนี่ย
อันอันถุงอันนึงอันนี้ถุงมันมันมีเขาชื่ออันเป็นแสนหาอันนี้มันมีสามมัด
อันนี้อันนี้เนื้อนี่เขาซื้อสองแสน
อืมอืมอืม
เนาะ อันนี้เนื้อให้ฝากบอลเล่าเพื่อนอันนี้
เนาะ
อันนี้เราตืมตัวตืมแล้วเขากิน
อืม
สิบ่ซื้อมันติ
เออเพิ่นตืม นี่ดิเพิ่นตืม
สองแสนติเพิ่นน่ะ
อืมสองแสนนี่ค่ะ
<laughs> จะฝากเงินสามแสนนึงว่าเดือนนั่นชื่อนั่นนี่
ห้าแสนห้าสิบพัน
ยันว่า
อ่ามัดหนึ่งนะต่อห้าสิบพัน
สิบพัน
อืมเป็นเนื้อพี่น้องเลยเนาะ เนื้อฝากให้บ่าวลาวพอน้องไอติมแม่น้องไอติมเพิ่น ไปกินพอดีได้กับข้าวเหนียวห่อนๆแล้วนะ
อืม
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นเนื้อหมูแล้วไม่ได้เอาเนาะหมูเนาะ
หมูประมาณสามแสน
จักอยู่พุ่น จักแซบจักนัวกลัวอยู่พี่จักแซบจักนัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากได้เป็นของฝากเพิ่นว่าเนาะ อ่าเป็นเนื้อ
ของฝากของต้อนบะ
อืม ตอนมาแม่แคทมาแต่ต่างประเทศเพิ่นก็เอาไปสิแล้วหมูอยากหมูที่ให้ เขียนไว้เด้ออันนี้เบาเล่า
โอ้ย
อ๋อใส่ใส่
เขียนใช่บ่ได้แทะใช่
อ๋อหมู นี่มาเตอะ มาซื้อมา
นี่ตัวมัน
ตัวนี้หมู
เจ้าเออ
เนาะหมูเดี๋ยวไอ้นางเขียนเด้อเขียนให้หมูเจ้ายันว่าเราไปกิน
โดย เพราะว่าเพิ่นเป็นนี่เด้อิสลามนะ
อิสลามบ่กินหมู
เออ เออบ่แม่นเออเออเออนั่นแหละ
เราบ่กินหมูยังสิเอาหมู
อิสลามบ่กินหมูเอาหมูให้เรา
เออเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินเนื้อ
อ่าเพิ่นเป็นมัง
มันแม่นคนบ่กิน
จักเป็นหยัง
สวิรัติเนาะ
หมู
เออเออนั่นแหละ
อ่ามังสวิรัติกันว่าบ่กินหมูบ่กินเนื้อนะ เพิ่นกินมัง
เพิ่นบ่กินเนื้อ
อ่า อันนี้หมู
โดย
มันก็จะให้กันค่อยเอาสามมัด
เอ๊ะมาครบไหมฮะ
แสนห้า
เออ
หมูมาสนั่นอยู่เอาติดมันหน่อยๆนึงช่วงที่แซ่บอยู่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
หมูหรือเปล่า
บ่าวลาวบ่เอาว่าสหมูแบ่งให้เรานำ
หมู มากระยะลาอ้วน อันนี้เป็นตื้มอันนี้เอาออกอันนี้
เออ
กินดิ
เขากิน
อ๋อ
อ๋อเต้
ปวดบังไฟเจ็บเจ็บ
ก็จะเปิด อันนี้ให้เจ้า ให้เจ้าอันว่าเขียนไว้
โดย
หมู
เอาเอา
หมูแต่กะ
เอาเอา
มีเนื้อพร้อมข่อยชื่อที่ว่าหมูเจ้ามีหลายคนมีทั้งเนื้อทั้งหมู
ไปเลยมันนี่
อืมหลายคนอยู่
โอ้ เตอร์
เพิ่นกินแน่บ่กินแน่เนื้อ
อันนี้เนื้อมันบอก
เนื้อน่ะ
หมู
เอาเนื้อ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 
ก็มีหมัดน้อยอยู่
ไม่หยังต้อนเพิ่นเนาะ
มันไม่อย่างต้อนบ่เอาในต้อนนะเนาะ
อืม
เออ
เพราะว่าอันช่วงสาวนางคลอดลูกเพิ่นก็ฝากมาผูกแขนหลานน้อยนำเด้ก็เลยบ่มีหยังต้อนเพิ่นนะ
อือ อือ มีคือกันนะ นี่นะอ๋อถึงเป็นแต่แซ่บเนาะตัวนี้เนาะอันนี้เจ้าหนึ่งเลยซื้อสองสามเจ้าเรียงกัน อ้าวอันนี้ย่างละสามมัดหมูสามเนื้อสามแต่ต้องเขียนไว้เด้อเดี๋ยวเราลืม
โดย
อืม อ้าวตัวนี้เป็นเนื้อตัวในถุงนี่เป็นเป็นหมู
มันอยากคือกันนะฮะมันอยาก
คือกันนะอยากคือกันแต่ว่าเป็นแยก
ได้เขียนไว้
มันแยกออกอยู่ดอกชิ้นหมูชิ้นเนื้อ อันนี้ชื่อว่าไว้ให้ลูกตัวเองเนี่ยเด้อโรงเรียนมา ไปปิ้งกินแต่ เพื่อประตูมาแล้วปิ้งประตู ว่าแล้วพอเราแล้วพอมาเตอะ ทำบ่พอแล้วเอาตัวน้อยให้
แบ่งกันเอาน้ำข่อยเด้
ลายเติบเลยเด้
แบ่งเอาอีก
เอ้ยอุ้ยได้อยู่
แม่บิน
เรากินแต่คน สี่มาแต่เนาะโอ้ยทำไรเด้
ปีมะเด้เด้นางหันเด้อืม
นางอีก เอาเอาไว้หมูจ้าบ่
บ่แล้วยาดอกนาง
นางเมาเนาะอันนี้เราก็ได้เป็นเบาล่าวอันนี้นี่อ่าหมู่เพื่อนของสาวนางเพื่อน
โดย
โดยป้าไปย่างคอนอู้อยู่แพทินัมได้เนาะพี่น้องเลย
คุณแหละ
เออหอมกุ้มนะอันนี้ไว้ให้ลูก ลูกๆเลิกมาแต่โรงเรียน ก็นางบ่ได้เอาอันมีดเอาบ่
ยังแล้วเดี๋ยวไปให้
เออไปเอาให้ก็ได้
อ่ะใส่ขาตั้งกล้องบ่
เออหาตั้งตั้งกล้องก็ได้นี่ก็หมักถั่วแห้มาจากบ้านช่างเอ
เออเขาว่าอยู่บ้านนี่ให้แมวเชื่อปิดไม้วันก่อนเนาะ
อ้าวคอยบอกเลยว่าหาปาเตอร์มาหลายรอบ
น้องเตอ
โอ้
ว่า
โอ้ไป
ไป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 
อ้าวไปใส่ได้บัตรนี่เนาะ
ไปไปตั้งกล้องเด้อ
คนที่ให้คนที่ให้ได้แน่ๆก็ไป
ฮะพี่น้องเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วซอย ซีดเนาะไปขัวถาประตูเพิ่นมา ตำแจวจำแจวกิน ปาเตอร์ลงไปเอาผักอยู่พี่น้องเลยผักบัวผักหอม แล้วก็ต้มหอยเพิ่นเนาะแต่เพิ่นสิมาฮอดจักโมงแหละยังบ่มาอยู่เพราะว่ามื้อนี้มี งานศพนะพี่น้องเนาะเพิ่นไปส่งสการรองพ่อบ้าน เพิ่นเสียชีวิต ก็เลยเพิ่นได้มาส่งสการมื้อนี้นะก็เลยเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นก่อนจังไปเนาะ รอปัตเตอร์เอาผักมาก่อนพี่น้องเลย อืมหลานน้อยค่อยกะ นอนอุ่นอยู่พี่นี่ป้าลุงอินเตอร์น้อยนอนอุ่นอยู่พี่ นี่ อุ่นชุยๆอยู่รถเข็นเอ้ยเชอนี่ ได้ส่งต่อกันพี่น้องเลยเนาะ รถเข็นแม่แคทแม่ตู้แคทชื่อให้ นอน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  หัวไปพี่น้องเลย <laughs> เย็นแล้วเอ้ยเซอร์ไอตาไปโรงเรียนไหนเย็นจะวอย ไอเตอร์กับเอ้ยซิมกันยังบ่เลิกพี่น้องเลย อันนี้กับของฝากแล้วสักหน่อยจังไปฝากเพิ่น ใส่ถุงไว้ มาค่ะไปกันแล้วซ้ำได้นี่พี่น้องเลย บ่ได้กินซ้ำละ รอรอถ่ายกินข้าวกินน้ำน้ำกันเดี๋ยวอันนี้ก็สิแบ่งมาให้ ไว้ให้ทั้งบ่อจันเพิ่นพร้อมพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าซื้อ ซื้อซีนน้ำเพิ่นพูดหนึ่ง สองแสนกี่พี่น้องเลยกินได้วัดครัวเนาะ รออีกแป๊บหนึ่งไปเฮ็ดกินอยู่ในครัวตำแจ่ว ตักผักมาในครัวพี่น้องเอ้ยตำแจ่วก่อน ตำแจ่วกับต้มหอยเดือ พระเอกมันมาเลยพี่น้องเลยเฮ็ดกับข้าวแล้วพอดี เอ้ยลูดอย่านั่งถ่ายอยู่เพิ่นว่าเลย
เพิ่นฮู้จะนั่งมาให้เด้
คือสิมาแกงอย่างแหละ ทางเมียบ่เชียงก็รอไปกินทานด้วยกันบ่
ว่าสิไปกินทานได้ถาปลาอยู่แหละ
อืมว่าแล้วบ่เชียงบ่อยู่เนาะ
แต่ว่าแน่นอนจ้ะ เนี่ยนอนป้า
แน่นอนบ่
ไปได้ยาได้
ประตูได้ไปเฮา อืมส่งสการได้แล้วเนาะแม่นเนาะ เห็นเพิ่นประกาศอยู่ ให้ชาวนางเพิ่นก็ต้มหอยถ่ายอยู่
อืมลืมไปได้อ่ะไปเบิ่งบ่
เนาะเราไปเบิ่งเด้อ
นะ
เอาหอยโทษโทษมาแล้วกินหอยได้
อืมทำไมเรากินหอยแล้ว <laughs> ขาดหอย
เราเห็นว่าเราขาดหอยกันแล้วเนาะ
ขาดหอยกันนะ
เราขาดหอยวะ จังแม่เราขาดบ่ขาดเราอาจจะมีตัวตนชื่อจ้า บอกแล้ว
งามบ้างามอยู่
อืม
มันก็ไม่ได้หรอก
ลมหนาวลมผ่าคักไง
อยากว่าหนาแล้วหอย
เฮ้ป่าไปต้อนรับแล้วนะ โอ้ยเป็นพระเอกชมมารอด
เราถ่ายดิ
ชมมารอดถ่ายโดนดีๆดิเพื่อมันจะเปิดตัว
กันอย่างไร
เดี๋ยวมาทางก็ครับ
มาทางนี้บ่
เอ้าเนาะทางนี้ยังสิลงมาคนตายวะ
อ๋อ
ตันทาง
ของแนวทางนี้มันเป็นเฮือน
ได้
ทาง
คนตายเนาะ
เดี๋ยวสิ ไปหาคดีชายมาสองทาง
อืม
ไม่เท่า
เอาไว้ไอเตอร์ถ่ายกินข้าวจนไปเลยเห็นว่ากินนี่ ลงไปวัดปุ๊ <laughs> กินข้าว
อ่านะ
ไปกับข้าวถ่ายจนเย็นได้ป่ะยัง
เขาได้จังไปดิ
กินข้าวแล้วจังไปเพราะว่าเพิ่นย่อได้แหละเนาะ
อืมเริ่มได้
โอ้เผื่อสิแล้วมันง่ายแล้วเผื่อส
อืม
อ่านปิระบุกประวัติเพิ่นติ
ซักประวัติแวดมาอีกมันง่าย
อืมเพิ่นอ่านประวัติได้เนาะ เออยังเคยพ่อบ้านน้อยได้เนาะลองพ่อบ้านได้เรานะ
บอแล้วแล้วก็เคยเป็นอดีต
ที่แล้วก็เป็นเนาะเพราะว่าใหญ่แล้ว
แล้วอดีตพ่อบ้านใหญ่ได้ตะกี้นะ เคยสิอ่านประวัติดนอยู่แล้ว ประวัติเคยเห็นอย่างมาอย่างมาใช่ป่ะเคยเพิ่นอ่าน
งานไว้แล้วเนาะ
มีหันบอกคนอ่านน้อยได้
บอก
เพิ่นอ่านอยู่เพื่อนบ่อ่านอยู่
อ่านเพื่อนก็อ่านอ่านพูดอ่าน
อืม
แล้วแรกบัดนี้ จ้างเช้านี่ แต่เก่าอ่านอยู่พี่เดี๋ยวก็ไปอ่านพุ่นอีก
อืม
เห็นเขาเห็นนั่นอยู่ ไปพุ่นก็อ่านอีก
อืม
หนูว่ากันแล้ว
ถ้าผู้ใหญ่ก็สิอ่านประวัติมาเนาะ
คันผู้ใหญ่มีอัน
เรียนขัดเรียน
หยุดแน่ก็สินั่นนะเนาะ
มีวัดอย่างแน่
ถ้าผู้น้อย
วัดเพิ่นใส่ดี
ค่ะผู้น้อยก็เผาอย่างเดียว
เพิ่นคือธรรมดาถามันคือเฮานี่
ค่ะผู้น้อยนี่ก็แบบยังไม่ได้ร่ำล่าหยังก็จูดอย่างเดียว
โอ้ยมีประวัติอย่างเลย
ทานทำ
ไม่มีวัดอย่างเลย
ความดีบ่ต้องอ่านเลย
อืมคนดีต้องอ่านจักดียังยัง
เริ่มล่ามเริ่มล่ามไปนานเลย
ไปน้ำเลยเลยพี่น้องกัน
ไปน้ำไผ่เลย
ใช่มาพูดอย่านางมาปะตุ
บอกนะว่าแกงไม่จะนั่งยัง
โอ้ยไม่ได้แกงน้ำไม้จักดิ
ยกเลิก
กินเยอะสิ
ยกเลิกจ้ะนะ
ดูเลิกนะ
ยกเลิก
เอามาไหมจ้ะ
ว่ามา
หากินได้ไร
เอาจะกินด้วยกันนะเนาะ
ว่ามาสี่ปี
เริ่ม
มาเมื่อไหร่
แล้วมาเอาอย่าง
พาข่าวมา
ย่อพาข้าวมาบัดสินี
มาว่าจะผ่านเอาขึ้นรถได้ก็ยังเอาลงซะ
ได้ทอดปลาทู
เออชีแบบจะ
อืม
ปลาหกลง
กระเบิ้งมันที่สูตรทอดปลาทูจะได้บ่เนี่ย
ไม่ได้เอาอย่านั่งกันติ
กินป่านี่บ่
ยกเลิกเลยเพิ่นว่า
อืม ให้เลิกเลย
ยกเลิกอย่านั่งเลย นั่งเบาแล้ว เราละซิม สองหน่วยเลยติ
เราอยากอะ
สองหน่วยเลย จะว่าชิมแบบจักว่ะ สามหน่วยนะ
ซีมบ่ได้บ่ไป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 เดี๋ยวไป
ไม่ไม่ได้
ย่อพาข่าวมาอะไรไปป้าแล้วกินข้าวเลย
เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนจังไป
ปะปะเขา
ไปแล้วเพิ่นบอกกิน
เอาเอาฉันมากินข้าวตู้เว้ย
ไงกระติว
นั่งที่ใกล้
ไปสู่ปลามุนดอก
สบายทานมุกมาใหม่เนี่ยมันยังยังสบายยกเลิก
เอาเอามา
มือไม่มาแพ้ไปหา
เจ้ากินน้ำก่อน ก็ขึ้นมันนี่แหละ
เอ้าถอดเสื้อใช้เคยเตอร์แท้มาแต่เพียงก็ถอดเสื้อ
มาสี่ปีเพิ่น มาเนาะ
เออมาถึงปีเพิ่นใหม่อาม่าเพิ่นน่ะ
บ่
บอกโกยังว่าสิ
เอาเฮ้ย
สั่นติแต่เด้สิเคยได้ยินจักเทื่อ
ไปสิจัก
อายาสะ
เอ้าเขาก็มาหาลูกเลยจังไปทีมพี
เออ
อยู่ไปหาลูกอยู่แล้วมัน
ของป่าของลุงสิ
ทางมันมาในนั่นสิ
เอ
อืม
เอาเอากินข้าวก่อนออกมาก็จะหนาวมาอีกอ่ะ
อโอเคฉัน
ตัวเจียมมากันแล้ว
คือว่าโทรไป
มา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 
อ่ะ
กินข้าวกินข้าวไปแล้วก็จะไปคนนั้นน่ะ
กินข้าวกินน้ำก่อนจังไป แม่นั่นแหละ
โอ้ยหาสิบเอ็ดโมงเนอะ
เอ้าเพื่อกินเนาะ
เออนอนนะ
สบายดี
สบายดี
เริ่มละ
เพื่อนชีวิต
สบายดี ลืมแล้วเนาะ
เมื่อยจักเมื่อยจักอันนี้
ยังเมื่อย
เอากินกิน
มาจะมากวดทานไปจัก
เห็นว่าพอลงเชื่อสวนออกไปนะ ว่าสิแบ่งเมื่ออยู่เดี๋ยวพอออกไปนะ
จะมากวดทาน
เห็นอยู่
เมื่อยจัก
อืม
บ่ได้เบิ่งไปลูก
เห็นอยู่บ่ได้เบิ่ง
ตาย จื้อไว้เนาะ
ได้ยินว่ากี้กี้แถวบ้านตัวว่าแต่ไปหาประตูแล้วก็พาลักกาย
ไปคือ
เออเห็นว่ากิ๊ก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 
ไปประตูว่าประตู พาไปห้องโลก
อันเมื่อกี้ว่าสิแม่เจ้าอยู่แล้ววันนี้ทางบ่อจันเพิ่นไปหาหมู่บ้านอีหยังน่ะมันมันไกล
ไม่ได้เลยบ่บ่กิ๊กแค่เราชื่อว่าอยู่
แล้วก็หาทางบ่จักทางนะ
ได้ยินว่าว่า
ไปหันไปน่ะ
ฮะกลายไปหันกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่
บ้านนามะกอมาเอ้ยมะเกลือเนาะบ้านนาบ้านนา
ไปเลยบ่
กลายเป็นบอลเน่าอยู่นะ
มะเกลือ
เออ
แต่กลายว่าเราอยู่กิ๊ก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 อยู่หั่นแหละ
ขี่จักไฟได้เนาะตู่มันจักเนาะของแนวทางรถใหญ่เนาะ
พอตอนไปบ่
ตอนไป
นี่ว่าว่าเขาทางนี้เขาว่าไปทางนั่นแล้วบ่
เออเออตะกี้ว่าสิเข้าไปทางพุ่นบ่เฮาว่าว่าเฮาสิเข้าไปทางนั้น ทางนี้เนี่ยเฮาบ่จักทางเฮาว่าว่าเข้าไปทางบ้านสวนเจ้าน่ะ อืออืมก็ได้
ไปทางนี้มันก็ตกรถนะออกไปพุ่นมาก็มาพี่
ชิมมัน หอยเรือได้ไหมน้องอ่อน
กินบ่ได้ปะ
เขา
บ่ได้ยัง
ใส่เรื่อง
เออเออ
เรือได้ปะ
นี้ดี
ไปแล้วก็รีบๆรีบๆไปเฮาบ่จื้อเฮาเคยไปเทื่อนึงเนาะอันทางเฮือนตู้นี่พี่น่ะตู้บุญพี่น่ะ
ทางไว้
แล้วก็ไปใช้เฮือนตู้บุญแล้วก็บ่เห็นแดบ่ไปเรื่อยๆก็บ่เห็นบ่เห็นจักเทื่อจักไหนลงได้บัดนี้ป่ะ
นี่อยู่ตรงหน้า
แม่นเลยบ้านหมู่ไข่เข้าไปอีกเนาะ
เอาอยู่ตรงหน้าเนาะ
เออตรงหน้าออกทะลุออกไปผู้จังจังเห็นเฮือนเรานะ
เห็นบ่บ่ได้
เห็น
เดือดเลยมาติ
เออ
ว่าจะกายที่
กิ้งออกมาเดี๋ยว
กี้ว่ากายแล้วลงทางใดป่ะ
กินไม่เดือด เอาห่วงเขา
มาพี่น้องเอ้ยกิน
บ่ใช่แล้วก็มา
มากิน
ข้าว
เพิ่นว่าโลละแสนแม่นบ่
ข้าวกัน
เออ
แม่นโดนละแสน
มาจันชื่อว่านี่เสียนเช้า
จักโลอ่ะ
อืม
อ่าเนาะยังเพลงอ่ะสามสี่หน่วยก็ได้ได้โลหนึ่ง
อยู่ตลาดป่าเด้ตลาดของป่าเพิ่น
บ่หลายเติบได้โลหนึ่งโลหนึ่งแต่ว่า
เป็นยาแวนอยู่ชื่ออยู่
โลนึงเลยแสนเช้า
โลหนึ่งบ่นี่
ย่างอีกอยู่ใด
โลหนึ่งแสนเช้าบ่นี่
แสนหนึ่ง
เสียนนึงตัวนี้น่ะ
แสนหนึ่งตัวนี้สิ
อืม
ย่างอีกอยู่
บ่พอลองช่วยซื้อหน่อยอยู่บ้านปลาไหลบ่ตลาดปลาไหลบ่แสนเช้าตัวน่ะ
อันนี้สิแพงนี่เนาะตัวนี้
อันนี้ตลาดนะฮะอืมหมักง่ายกว่านี้
หมาหมากไงเนาะ
บ่หน่วยบ่หน่วยใหญ่ก็ได้น้อยบัดนี้อันนี้แค่นี้หลายหน่วยนี่
อืมใครก็ใครก็ว่าอยู่ขึ้นหน่อยกว่านี้
เออไปนี่ก็ตาเจอแล้วทำ
ชิมเบิ้ง
นี่น่ะเป็นดาหวาน
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งพัก
เอาไปหาเบิ่งมือแล้วก็เนาะ
ขัวขัวขัวหยังขัวอิน
โอ้ยบ่ได้แล้วเอาว่าเขาเลี้ยงบ่หรือว่านั่นนี่วะ
ว่าไปนั่น มันเรื่องแล้ว ออกมาทางอื่น
คมอยู่บ่
อยู่บ่หอยเรือบ่อ่ะ
ว่านี่กินหอยปัง
กินกินมาแม่เชื่อมา
อ่ะ
ซิมซิมมามาพี่น้อง
กินข้าวพี่น้อง
มาแม่นี่จิ้ม
กินข้าวน้ำกัน
เด้อเด้อมากิน
จิ้มให้
ไอเตอร์ไปเลยเนาะไอเตอร์เนาะเดินเฮียนมาบ่กิน
มันก็บ่มาจากนี่
เอ้าเฮาว่าว่าจะพาไปนี่ประตูมาฮอดนี่เพื่อนนี่แหละว่ายังเพิ่นอยากไป
เนาะเนาะ เฮ้ยมันหนาวอยู่แล้วอยู่
เพิ่นว่าอยู่บ้านย่างหรือเนาะ
เออก็ว่าอยู่
อยู่อยู่บ้านเจอไปแล้วอ่ะอยู่บ้านย่าง
เอาจะว่าอยู่บ้านย่างก็โอ้ยบ่แม่นดอกบ้านเสือไปไปเดี๋ยวกินข้าวยังไปมาเด้อ
เด้อมาเด้อ
เด้อ
เฮ้ยบ้านอาจารย์ว่าบ้านยัง
เด้อตัวเด้อจิ้ม
แม่ว่าเพิ่มไปเลยกับแม่บ่เสียง
เห็นว่าป้าข่อยตอนนั้นเราได้ลูกน้อยคือเจ้าได้รับไปกินแล้วแข่งกันได้
แม่งเก่งก็ดีนะ
เล่าแล้ว
พี่พี่
พิษถ้าผลน้ำไม้ให้หยังกินมาจังยานเนี่ย
กินยังกันแล้วบ้าง
อืม
เรากินหอยเดือนนี่แหล้ว
อืมเห็นไหมโอ้ย
เอา
อืม
อะไร
อืม ขมมันลำ ขมอำลำ
อันเขาย่างอันนางย่างอยู่
อืม
กินเขาย่างกินอะไร
เหนียวเนาะคาวาเหนียว
ลูกชาย
สงสัย
เที่ยวเพิ่นฝากขนมมาแล้วกะบ่แล้วนี่สั่งน้ำติ๊กต็อกมันเดือกินได้ใช่ป่ะ
<laughs> ขนมมันที่ต้นคลิปเดี๋ยวพี่เราเอ้ยเพิ่นโทรหาเพิ่นมาซื้อขนมให้บ่บ่สั่ง ติ๊กต็อก มามันหลายใช่ดอกมันหลายกินเวิร์ดใช่ดอกคนนั้น
เบิดก็เลยเอามื้อชายสิได้บ่ได้ตั้งใจฝากได้เสียตายป่ะ ไปได้ปลั๊กไฟหนึ่งฝากมาให้
อืม ขี่มันขม
ขมนั่นมันยัง
ไปค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
เราเรากินข้าวกินน้ำกันเลยมันจะมาเด้อพี่น้องเอ้ยจบคลิปตอนกินข้าวปะพี่น้องกันเนาะ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ทางแม่น้องเชือกับเมื่อเปิดห้างทางประตูกับสิไปส่งสการ คนตายเนาะ แยกย้ายนาทีกันไป
เด้อ
ไปค่ะลาทำนี้เด้อพี่น้องปลาดุงปัจจุกูชุกคนสบายดี เชิบ
เด้อตู้เด้อ